คนสวัสดีค่ะสลามอะลัยกุม วันนี้จะพามาดูนก นกปลอกนะคะ แก สองตัว ตัวใหญ่แล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ แม่มันมาวางไข่หน้าบ้านนะคะ น่าจะเป็นของป้านั่นแหละ แก แกปล่อยแล้วแกแกนกไม่ยอมไปไหนก็เลยอยู่ละแวกบ้าน สองตัว ไม่รู้ว่าตัว ตัวไหนตัวเมียตัวไหนตัวผู้ ที่หลับอยู่ <laughs> ตอนตอนแรกที่ ที่นกมาวางไข่ไม่รู้ไงก็เลยตักอะไร แต่ว่าโชคดีไม่โดนน้องตอนนั้นยังเป็นไข่ อืม